สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม BankBankChannel วันนี้อยู่เกม Clash of Clans นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัย วันนี้ผมจะมา war clan อีกเหมือนเดิม ตอนนี้ผมก็อยู่ clan นะครับ clan พักรบพบรักนะครับ ก็ถ้าสนใจก็มาอยู่กันได้เลยนะครับ ไป war กันดีกว่า ตอนนี้มันก็นำแล้วนะครับ 10 คะแนนต่อ 5 ผมจองบ้านที่ 10 กับ 12 ไว้แล้ว ดูก่อนว่าจะพออะไรก่อนดี อันนี้น่าจะง่ายอยู่ 12 ไป 12 ไอ้ห่า อันนี้ครับ อันนี้น่าจะง่ายง่ายแต่จะได้ 3 ดาวหรือเปล่า ต้องกะให้ถูกแล้วเนี่ย กะพลาดก็ฮา เอาละไป มีแค่นี้แหละ มีแค่นี้ โอ้โห จอร์ด ไอ้บ้า กดไม่ติด ชิบหาย เหลือตรงนี้ชิ้นหนึ่งนะครับ โอเค ทำได้ 3 ดาวก็ยังดีวะ เร็ว คิงในหมู่มังกรนะครับ ก็ เร็วสิเร็ว เดี๋ยวเวลาไม่พอ นะครับ ก็จบแล้ว และถ้าวอแพ้นี่ ถ้าแคนแพ้นี่ก็ขาดทุนยับเลย ครับ แล้วก็ 8 ต่อ 10 อีก 2 นะครับ เดี๋ยวค่อยไปตามดูกัน ก็ขอบคุณที่ตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ
djsr.com.